ว่าพอตัวเองได้ยินว่าตามฉันทุกคน ตั้งจิตตั้งใจ
ตั้งจิตตั้งใจ
ตั้งไว้ให้ดี
ตั้งไว้ให้ดี
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
จะขอตั้งใจ
จะขอตั้งใจ
ตั้งตัวตั้งตน
ตั้งตัวตั้งตน
ตั้งตนตั้งมั่น
ตั้งตนตั้งมั่น
ฝึกฝนใฝ่ฝัน
ฝึกฝนใฝ่ฝัน
ฝ่าฟันฝันใฝ่
ฝ่าฟันฝันใฝ่
อบรมบ่มเพาะ
อบรมบ่มเพาะ
เจาะจิตเจาะใจ
เจาะจิตเจาะใจ
ส่งเสริมสอดไส้
ส่งเสริมสอดไส้
สวมใส่ศีลธรรม
สวมใส่ศีลธรรม
ดูจิตดูใจ
ดูจิตดูใจ
ดูไว้ให้ดี
ดูไว้ให้ดี
พูดพอดีพอดี
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เอาพอดีพอดีนะ
ขอไป
เอาพอดีพอดี
ดูจิตดูใจ
ดูจิตดูใจ
ดูไว้ให้ดี
ดูไว้ให้ดี
ดูที่ตรงนี้
ดูที่ตรงนี้
ที่จิตไหลไป
ที่จิตไหลไป
ไหลทางตาหู
ไหลทางตาหู
จมูกลิ้นกายใจ
จมูกลิ้นกายใจ
ไหลไปทางไหน
ไหลไปทางไหน
ใจก็รู้ทัน
ใจก็รู้ทัน
รู้สึกอย่างไร
รู้สึกอย่างไร
รู้ไปตามนั้น
รู้ไปตามนั้น
เธอก็รู้ทัน
เธอก็รู้ทัน
ตื่นพลันทันใด
ตื่นพลันทันใด
รู้รู้สึกรู้นึกและรู้คิด
รู้รู้สึกรู้นึกและรู้คิด
คือรู้จิตรู้ใจได้ถี่ถ้วน
คือรู้จิตรู้ใจได้ถี่ถ้วน
รู้แยกแยะว่าอะไรควรไม่ควร
รู้แยกแยะว่าอะไรควรไม่ควร
รู้ทบทวนรู้ทั่วรู้ตัวเรา
รู้ทบทวนรู้ทั่วรู้ตัวเรา
เมื่อจิตไหลก็ให้รู้ดูที่จิต
เมื่อจิตไหลก็ให้รู้ดูที่จิต
หลงครุ่นคิดก็ให้รู้ดูเข้าไว้
หลงครุ่นคิดก็ให้รู้ดูเข้าไว้
เมื่อจิตเผลอก็ให้รู้ดูเข้าไป
เมื่อจิตเผลอก็ให้รู้ดูเข้าไป
ผลสุดท้ายได้แต่รู้
ผลสุดท้ายได้แต่รู้
กูไม่มี
กูไม่มี
ตั้งจิตตั้งใจ
ตั้งจิตตั้งใจ
ตั้งไว้ให้ดี
ตั้งไว้ให้ดี
ตั้งแต่บัดนี้